สบายดีพี่น้องทางในทางนอกสบายดี มื้อนี้ดอนวิกได้มีโอกาสออกมาเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดโมงสิบสองนาทีพอดีเป็นเวลาท้องถิ่น Central Time พี่น้อง ก็มื้อนี้ดอนวิกจะมาเว้าเรื่องบ้านเรื่องเมืองเช่นเคยพี่น้องตามคนที่มีประชาธิปไตยพี่น้อง เพราะว่าเขาเกิดมาเป็นคน มีสิทธิเสรีภาพ ในการปากเว้าพี่น้อง สิทธิ การเป็นมนุษย์ มันต้องได้มีได้พี่น้อง ดังนั้นดอนวิกมีสิทธิในการเป็นมนุษย์ ในขั้นพื้นฐาน พี่น้องสามารถเว้าได้ สามารถโต้แย้งได้ สามารถเถียงได้พี่น้อง ในสิ่งที่ถูกต้องพี่น้อง ดังนั้นมื้อนี้ดอนวิกก็จะมาเว้าเรื่อง เพิ่นประชุม อ่าเพิ่นประชุมสภาเพิ่นบอก อ่าเพิ่นได้ประชุม มื้อวันที่หนึ่ง ก็ ดอนวิกได้ติดตามพวกเพิ่นว่าเพิ่นจะ ออกมาวิธีใดพี่น้องการประชุมที่จะแก้ไขปัญหาของชาติให้ประชาชนคนในประเทศ ที่จะแก้ไขปัญหาออกจาก เวลาเดียวนี้กำลังเศรษฐกิจตกต่ำพี่น้อง อัตราเงิน ด้อยค่าพี่น้องอ่อนค่าเงินกีบแทบจะบ่มีราคา ดังนั้นเพิ่นออกมา ประชุม ดอนวิกเบิ่งแล้ว บ่มีอย่างที่จะแก้ไขปัญหาของชาติได้พี่น้องเลย เพราะว่ามาก็บ่แตกต่างกับประชุม เมื่อก่อนๆหลังจากประชุมแล้วแล้วก็จบกันเท่านั้นพี่น้องปัญหาของเพิ่นก็คือคนมันขี้ทุกข์ได้พี่น้อง คนเฮาบ่มีเงินนี่จะเว้าอย่างใดจะเฮ็ดอย่างใดจะเฮ็ดแนวใดที่ต้องการที่อยากจะเฮ็ด มันก็ได้แต่คิดได้พี่น้องเพราะคนบ่มีเงิน ดังนั้นล่ะดอนวิก ว่าพวกเผด็จการคอมมิวนิสต์ มูลไส้ อามูลเสื้อขี้ขาแก้วแนวโจรนี่นะที่จะแก้ไขปัญหาของชาติได้บ่มีเด็ดขาดพี่น้องดอนวิกบ่เห็นข้อใดที่จะแก้ไขปัญหาของชาติได้พี่น้อง ขอโทษเลยไปหลงเปิด พี่น้อง ดอนวิกเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นประชุมไป ว่าจะ แก้ไขสิ่งต่างๆที่เพิ่น ว่าจะแก้น่ะพี่น้อง มืดตึ๊บ <laughs> มืนมืนตาบ่เห็นอย่างเลยพี่น้อง อยู่กับความ darkness พี่น้องอยู่กับความมืด รัฐบาลโจรพรรครัฐเผด็จการอยู่กับความมืดพี่น้อง เว้าได้แต่เฮ็ดบ่ได้เว้าได้แต่แก้บ่ได้ พี่น้อง คนเฮา คันคนมีเงินนี่คือว่าได้พี่น้องเว้าอย่างเฮ็ดอย่างมันก็ได้เลย แต่โจรพรรครัฐเป็นรัฐบาลที่ ขี้ทุกข์อ่ะพี่น้อง เงินกองกลางเงินในธนาคารมันบ่มีแล้วอ่ะพี่น้อง จะไปแก้ไขปัญหาของชาติได้วิธีใด ล้มเหลวพี่น้อง เชื่อมาสี่สิบแปดปีล้มเหลวทุกอย่างพี่น้องในปัจจุบันยิ่งล้มเหลว พี่น้อง สงสารคนในประเทศลาว ที่อยู่ภายใต้การนำพาของพรรคและรัฐเพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นสลาดส่องใส แต่สุดท้ายบ่เห็นอย่างเลยพี่น้องบ่เห็นอย่างมืดดับบอดพี่น้อง ดอนวิกเบิ่งแล้วแล้วก็โบเบ้เบ้อบ้าไปบ่ฮู้ว่าแนวใด บ่ฮู้ว่าจะแก้ไขวิธีใดโยนหั่นโยนนี่ พี่น้อง พวกนี้ มันตายย้อนความชั่วของเขาเองพี่น้อง ความขี้โหดสามานในการกระทำของพวกเขา เวรกรรมนี่มีจริงพี่น้องเอ้ย เมื่อในอดีต คนลาวอยู่ดีกินดีมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีเงินมีทองก่อนพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเพิ่นเข้ามา เมื่อเพิ่นเข้ามาในประเทศชาติบ้านเมืองปุ้นได้แล้ว มา set economy พี่น้อง มาเซตเศรษฐกิจให้ทุกคนเท่ากันทุกเท่ากันพี่น้อง ผู้เพิ่นหั่งเพิ่นมีผู้เพิ่นมีฐานะ อ่าเพิ่นเป็นคนที่ อ่าเป็นพื้นฐานเขาเจ้าก็มีเงินมีทองสมัยก่อนเนาะบางคนก็เอาเงินบ่ได้เอาเข้าธนาคารก็เอาเสื้อไว้เป็นเป๋าสองสามเป๋าละเงินเวียงจันทน์ตะกี้หั่นนะ คนหั่งคนมีมีอยู่มีกินได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้หนีออกนอกประเทศในอดีตก่อนพวกโจรซั่วปกครองประเทศบ่มีคนลาวออกนอกประเทศดอกพี่น้องพวกเขามีอยู่มีกินแต่พวกมันมาปุ้นซาดแล้วเฮ็ดให้คนในชาติทุกข์เท่ากัน คนจะมีเงินเท่าใดก็ตาม ทุกข์เท่ากัน ดังนั้นพี่น้องในสิ่งที่พวกเขากระทำ กับคนลาวด้วยกัน ก่อนเขาเจ้าก็จะมีฐานะจะมีเงินมีทองเขาเจ้าก็ต้องสู้ทน ก่อนจะมีเงินได้แต่สุดท้ายมาเฮ็ดให้ทุกคนทุกข์เท่ากัน ตอนเพิ่นเข้ามาพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าพี่น้องคือเพิ่นเอาเงิน อ่าเงินกีบ ปลดปล่อยเพิ่นเอิ้นนะ มาแลก ผู้ใดจะมีจากล้านจากแสนก็ตามเพิ่นมาแลกให้เท่าเทียมกันปัดให้ทุกเท่ากันดังนั้นล่ะพี่น้องคนลาวเขาจึงทุกตั้งแต่นับแต่นั้นมา จนถึงปัจจุบันนี้พี่น้อง อันนี้แหละคือความชั่วของพวกเขากระทำพี่น้อง ดังนั้นในการกองประชุมของพวกเขาดอนวิกได้ฟังทุกบั้นทุกตอนและทุก ภาคส่วนเพิ่นเว้านะนะ บ่มีอย่างที่จะแก้ไขปัญหาได้เลยพี่น้อง ดังนั้นมื้อนี้ดอนวิกจะเอาเอาเอาคลิปเพิ่นมาเว้าก่อนมีการย่อท้อพี่น้องพวกเพิ่นมีการย่อท้อ เสียวตัวนี้ให้บึ้งเด้อพี่น้องเด้อ มันย่อท้อได้พี่น้องเพราะเดินตามทางของพรรคและรัฐที่โง่จ้าลาหลังนี่ประชาชนจิ๊บหายวายวอดพี่น้อง ฟังเพิ่นเว้าเองพี่น้องเด้อ สสเพิ่น
ຍົກ ຄ່າ แຮงงานຂັ້ນຕ່ຳຫັ້ນເປັນຈາກລ້ານສາມເປັນລ້ານຫົກຫັ້ນ ກໍມັນກໍເປັນວິທີອອກຢູ່ບໍ່ເນາະ ເພາະວ່າເບິ່ງແລ້ວ ຂ້າພະເຈົ້າເບິ່ງແລ້ວ ຄ່າຄອງຊີບປັດຈຸບັນນີ້ ຄົນຄົນໜຶ່ງທີ່ເປັນຄົນໂສດຍັງບໍ່ທັນມີຄອບຄົວນີ້ນະ ມື້ໜຶ່ງນີ້ຄ່າໃຊ້ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍນີ້ແມ່ນໜຶ່ງແສນກີບ ສາມສິບມື້ນີ້ກໍສາມລ້ານນັ້ນແຫຼະເນາະ ຖ້າຖ້າຄູ່ຜົວເມຍນີ້ຄັນເປັນພະນັກງານລັດໝົດສອງຄົນນີ້ ມີລູກມີເຕົ້າເດັກນ້ອຍນ້ອຍໆນີ້ຊິບໍ່ກຸ້ມກິນເລີຍແຫຼະ ຕົວນີ້ມັນໜ້າວິຕົກທີ່ສຸດ ມັນມີວິທີອອກບໍ່ທີ່ພວກເຮົາຕ້ອງ ຫຼັງຈາກໂມງການແລ້ວສາມາດເຮັດວຽກອື່ນທີ່ບໍ່ແມ່ນຄູຫຼືວ່ານາງພະຍາບານຫຼືວ່າວຽກໂຮງໝໍຫັ້ນ ແມ່ນຢູ່ດອກລັດຖະບານວ່າ ຫຼັງຈາກໂມງການແລ້ວປູກຜັກປູກຫຍ້າລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ເພື່ອຊ່ວຍແກ້ໄຂຊີວິດເປັນຢູ່ ອັນນັ້ນແມ່ນຜູ້ທີ່ມີເງື່ອນໄຂມີດິນມີດອນຕອນຫຍ້າໂດຍສະເພາະແມ່ນຄົນຢູ່ຕ່າງແຂວງ ແຕ່ຄົນຢູ່ໃນເມືອງນີ້ຢູ່ຫໍພັກເຊົ່າຫ້ອງພັກ ຢູ່ອາຄານຊິມີນະໂຍບາຍຫຍັງໃຫ້ເຂົາ ເພາະວ່າປັດຈຸບັນນີ້ບໍ່ແມ່ນວຽກແຕ່ວຽກຫຼັກບໍ່ແມ່ນແຕ່ພະນັກງານລັດ ພະນັກງານເອກະຊົນຄືກັນ ເຂົາມີວຽກຫຼັກແລ້ວ ເຂົາມີວຽກເສີມ ແລ້ວກໍມີວຽກພິເສດອີກ ຈຶ່ງຄ່ອຍຢູ່ລອດ ຍ້ອນຫຍັງ ພວກທ່ານກໍຮູ້ເນາະຫຼາຍທ່ານກໍນຳສະເໜີຢູ່ວ່າຍ້ອນບັນຫາ ເງິນມັນເໜັງຕິງຕີງຫຼາຍມັນບໍ່ຄົງທີ່ ລາຄາສິນຄ້າກໍບໍ່ຄົງທີ່ພວກເຮົາກໍຂ້າພະເຈົ້າຈະເວົ້າເຖິງໃນໃນຂົງເຂດຕໍ່ໄປຫັ້ນເນາະ ທຸກຂະແໜງການບໍ່ວ່າເຮັດການປູກການລ້ຽງ
พี่น้องขอตอบผู้เพิ่นมาคอมเมนต์เด้อเพิ่นบอกว่ายังบ่มาเว้าอยู่ลาวพี่ บ่จำเป็นเว้าอยู่ลาวดอก โลกนะโลกใบนี้เขามีเทคโนโลยีแล้ว บ่จำเป็นที่จะไปเว้าอยู่ลาว เว้าอยู่ไสก็ได้โลกนี้ได้ยินนำกันหมด ดังนั้นล่ะ จะบอกพวกที่จ้าเนาะมาเว้าแบบนี้ดอนวิกบ่ได้จ้าเด้พี่น้องเว้ยเว้าอยู่ไสก็เว้าได้ พี่น้อง การปกครองที่โง่จ้าลาหลัง อวดตัวเองว่าสลาดส่องใสพี่น้อง บัดสุดท้ายนำทางนำเดินตามทางของพรรคและรัฐ พี่น้องบ่แตกต่างกับตกนรก เดินตามทางของคนตาบอด พี่น้อง พวกมาแต่ทำพวกตาบอด มันมาปกครองประเทศก็บ่แตกต่างกับคนตาบอดเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ามาปกครองได้ สี่สิบแปด ปี สุดท้าย ตายเองพี่น้อง ย้อนหยังพี่น้องย้อนความชั่วของพวกมันเองนั่นละย้อนการกระทำความชั่วที่บ่เห็นหัวประชาชน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเดินตามทางของพรรคและรัฐ จักผิดจักถูกต้องได้เชื่อฟัง บ่มีสิทธิ์เถียงบ่มีสิทธิ์เว้าได้บ่มีสิทธิ์โต้แย้ง ดังนั้นล่ะพี่น้องประเทศลาวจึงมาถึงจุดนี้ได้เพราะการปกครองมันมาบ่ดีพี่น้องที่มาบ่ดี การปกครองบ่ดีระบอบบ่ดีคนบ่ดีเข้ามาปกครอง มันจึงเป็นแบบนี้พี่น้อง ถ้าคนดีเข้ามาปกครองจะบ่เป็นแบบนี้ดอก คนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละมีความฮักชาติ บ่เป็นแบบนี้พี่น้องแต่โจรกบฏชาติฝูงนี้มันเป็นคนชั่วพี่น้อง มันเอาระบอบชั่วๆมาปกครอง มันใส่กฎหมายก็ใส่กฎหมายแบบชั่วๆพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องการ เดินตามทางของโจรชั่วนี้จะบ่มีถึงทางเจริญได้เด็ดขาดเพราะโจรมันบ่ได้เห็นหัวพี่น้องประชาชนคนในประเทศพี่น้อง มันเห็นแต่พวกมัน มีแต่พรรคพวกมัน พี่น้อง อันนี้แหละคือความจิบหายของผืนแผ่นดินลาว คนชั่วมันปกครองประเทศมันเข้ามาโกงชาติขายแผ่นดินแดก มันเข้ามาเอาต่างชาติเข้ามาลุกลานผืนแผ่นดินแล้วช่วยต่างชาติปล้นชาติของคนลาว นี่แหละคือความจิบหาย แต่มันบ่ได้ส่งเสริมคนในประเทศไหนพี่น้องมันบ่ได้ส่งเสริมคนในชาติเพราะบ่ได้อยู่ในสายตาพวกมัน คนในประเทศเจ้าของประเทศมันปล่อยปละละเลยมันบ่ได้บึ่งได้แยง มันเอาแต่พรรคพวกมูลเสื้อขี้คาแก้วแดกมานี่หั่งมีดีได้ มีเงินมีทองร่ำรวยทุกโต ย้อนโกงชาติขายแผ่นดินแดกพี่น้องมันจึงมาถึงจุดอวสานพี่น้องคนชั่วคนอำมหิตคนบ่ดี คนผีบาปใจมารปกครองประเทศ มันจึงเป็นแบบนี้พี่น้องมันแก้ไขมันอีกประชุมอีก สองทิศหรือว่าเดือนหนึ่งมันก็แก้ไขปัญหาบ่ได้หรอกพี่น้องเพราะมันเป็นรัฐบาลขี้ทุกข์พี่น้อง แต่ตัวมันบ่ได้คุกทุกข์ได้เด้พี่น้องตัวมันหั่งมีดีได้ทุกโตแต่รัฐบาลโครงสร้างคนของการเมืองการปกครอง มันขี้ทุกข์เพราะมันเอาเงินไปโกงแดกหมดแล้วพี่น้อง ในอดีต หลายปีๆผ่านมา มันยังบ่ถึงจุดนี้เพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติยังหั่งมีมั่งคั่งไปด้วยทรัพยากร มันขายแดกใส่ธงไผ่ธงมัน มันรวยร่ำรวยแต่พวกมัน แต่เงินอยู่ในธนาคารกลางบ่มีพี่น้อง นำซ้ำมันไปยืมต่างชาติเข้ามาโกงแดกพี่น้อง ทุกๆโครงการ มันจะเป็นสัมปทานสัมปทานสิ่งต่างๆ เฮ็ดถนนหนทางมันสร้างโครงการมาให้พรรคพวกของมันเพื่อโกงแดกพี่น้อง ดังนั้นถนนหนทาง มันมาสร้างแล้วมันเอาเงินไปโกงแดกหมดแล้ว มันก็บ่มีคุณภาพพี่น้อง เฮ็ดไปเพไปเฮ็ดไปเพไปบ่มีอย่างจะดีเลยพี่น้อง นี่คือความชั่วของพวกมูลเสื้อเผด็จการขี้ข้าแก้วแนวโจรปกครองประเทศพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องประชาชนอย่าได้ไปเพิ่งพาอาศัยว่าจะคิด อ่าไปเพิ่งพาอาศัยโจรฝูงนี้บ่มีทางพี่น้อง อนาคตลูกหลานของพวกเขาบ่มีอนาคตพี่น้อง การเรียนการศึกษาบ่มีพี่น้อง ดังนั้นล่ะพี่น้องการย่อท้อของพี่น้องประชาชน มีใจเชื่อมั่นกับโจรฝูงนี้ มันบ่มีแล้วพี่น้องเบิดกันแล้ว คนชั่วปกครองประเทศพี่น้องคนบ่ดีปกครองประเทศ คนมีอำนาจป่าเถื่อนปกครองประเทศ มันบ่ได้ใส่ใจมันบ่ได้เห็นใจและมันบ่ได้คิดเห็นมกเห็นใจประชาชนคนในชาติพี่น้อง ดังนั้นประชาชนเว้าหยังก็บ่ได้มันหาเรื่องใส่ เอาไปจับไปขัง ทรมาน หาเรื่องว่าเป็นกงกันข้ามแล้วพี่น้อง บ่แตกต่างกับนางหมวยเว้าเรื่องการน้ำท่วมซื่อๆก็จับเราไปเข้าคุก สี่ห้า ปียังบ่ปล่อยปานนี้ นี่แหละพี่น้องคนชั่วปกครองประเทศจิตใจบ่มีศีลธรรม คนบ่ดีพี่น้อง ดังนั้นเพิ่นมาเว้าเรื่องการศึกษาเช่นเดียวกันพี่น้องการศึกษาของลูกหลาน ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง บ่ไปเรียนต่อพี่น้อง คนเป็นหมื่นนึงบ่ได้ บ่ได้ไป ฮอตอาห้าร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างมีการย่อท้อในสังคมประเทศลาวพี่น้องเพราะการนำพาของโจรชั่วภาครัฐ ได้มาถึงทางตัน นี่แหละพี่น้อง ไปยังลูกหลานเขาบ่ไปเฮียนเฮียนต่อพี่น้อง ไปก็ต้องได้จ้างค่าเฮียนเศรษฐกิจตกต่ำในตอนนี้ นอกนั้นเฮียนจบมาแล้วก็ยังได้ซื้อจ้างจอบออยเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ ซื้อจ้างจอบออยออกแล้วก็ยังไปเป็น อาสาสมัครเป็นข้าทาสเก้าปีสิบปีบ่ได้เงินเดือน นอกนั้นได้เงินเดือนแล้วก็บ่ได้ฮอดร้อยสองร้อยดอลลาร์ บ่ฮอดกุ้มปากเจ้าของซ้ำนั่นแหละพี่น้องสาเหตุลูกหลานของคนลาวอนาคตของคนลาวบ่มี บ่ได้เพิ่งพาอาศัยกับ system หรือว่าระบบของพวกคอมมิวนิสต์เผด็จการขี้ข้าแกวนี่ออก พี่น้อง ประเทศลาวมีระบอบซั่วๆแบบนี้ มีการปกครองแบบซั่วๆแบบนี้ มีคนซั่วๆแบบนี้ มีกฎหมายแบบซั่วๆแบบนี้ มันสิเจริญได้วิธีใดพี่น้อง ยามใดยามใดมันอวดว่ามันสลาดส่องใสเก่ง สุดยอด เหนือมนุษย์ทั่วโลก สลาดส่องใส พี่น้อง มันสลาดส่องใสด้วยความซั่วของมัน ด้วยความฮึกของมัน ด้วยความปึกความหนาของมัน แต่บ่ได้สลาดความส่องใสในสิ่งที่ดีได้พี่น้องเอ้ย ดังนั้นล่ะพี่น้องลูกหลานเขาบ่ไปโรงเรียนบ่ไปเรียนต่อมหาลัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ครึ่งต่อครึ่งพี่น้อง ด้วยสาเหตุใดพี่น้องเรียนจบมาแล้วก็บ่มีเวียกมีงานเด้พี่น้อง เพราะพรรคและรัฐเพิ่นบ่ได้หัวซากับพี่น้องประชาชน บ่ได้สนใจจะซอกเวียกซอกงาน บ่ได้สนใจที่จะเบิ่งแยงดูแลเด้ เรียนจบมาแล้วก็เตะฝุ่นเด้พี่น้อง ดังนั้นล่ะพี่น้องเขาจึงบ่ไปเฮียนพี่น้อง ไปเฮียนมาแล้วก็บ่ได้มีผลประโยชน์หยังมีแต่แนวเสียและแนวเสียเฮียนจบมาแล้ว เพิ่นก็เอาแต่เส้นแต่สายพวกเพิ่นน่ะเข้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ นี่แหละพี่น้องคันบ่ส่วนเส้นบ่สายก็ต้องได้จ้าง ซื้อจ้างจอบอยแล้วพี่น้องก่อนจะได้หน้าที่นึงก็เป็นแสนบาทสองแสนบาทสามแสนบาทได้พี่น้อง และเสียจังไดพี่น้องชาติลาวเป็นของคนลาว แต่อยู่ในกำมือโจรซั่วพวกนี้ มันพาชาติลงเหวลงนรกและปัจจุบันนี้พี่น้อง ดังนั้นละพี่น้องคนลาวเฮาจึงบ่มีอนาคตภายใต้พวกโจรซั่วพรรครัฐเนี่ยบ่มีพี่น้อง เพิ่นจะแก้ไขปัญหาก็บ่มี ออกประชุมก็บ่มีบ่มีอย่างเลยนะพี่น้อง ลัทธิโจรซั่วมันถึงข่าวอวสานแล้วพี่น้อง จะแก้ไขปัญหา เงินอ่อนค่าก็บ่ได้พี่น้อง จะไปแก้ไขปัญหา เงินตกต่ำได้ยังไงพี่น้อง มันบ่มีอย่างจะไปฮับประกันเงิน เงินตกต่ำบ่มีราคา เสียอย่างไรพี่น้อง ดังนั้นนะลูกหลานของพวกเฮาแรงงานลาวออกนอกประเทศไปอยู่ประเทศไทย นับล้านพี่น้อง เพิ่นว่าสามแสนบ่แม่นพี่น้อง เป็นล้านลูกหลานลาวออกนอกประเทศ ย้อนเพิ่งพาอาศัยพวกโจรซั่วพรรครัฐบ่ได้พี่น้อง เขาเกิดมาในชีวิตของพวกเขานี่ใส่แต่ความอำมหิตพี่น้องเขาบ่ได้ใส่แนวดีเลยพี่น้อง คันเขาใส่แนวดี สี่สิบแปด ปี มันมีเวลาเพียงพอที่จะบึ่งแยงดูแลประเทศชาติและก็พัฒนาพี่น้อง แต่มันบ่เฮ็ดพี่น้อง มันฟางโกงแดก ขายผืนแผ่นดิน ฟางบ้าอำนาจ ห่วงอำนาจ ย่าน เพราะว่าคนบ่ดีเด้พี่น้อง คนบ่ดีนี่ก็ต้องย่านแหละเนาะ ในสิ่งที่ตัวเองเป็นคนซั่ว แล้วบ่อยากให้ไผฮู้จักความซั่วของเพิ่น ประชาชนเว้าอย่างบ่ได้เด้พี่น้อง มันหาเรื่องจับได้พี่น้องเอ้ย เอาไปขัง หาว่าบ่เดินตามทางพรรคและรัฐจบ พรรคและรัฐแม่นไผพี่น้อง เกิดมาในชีวิตไผเคยเห็นคันเทิงพวกมันบ่ บ่มีพี่น้อง พวกโจรซั่วนี่มันก็อ้างแนวนั้นอ้างแนวนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าคันเทิงของพวกมันแท้ๆแล้วแม่นแก้วเหนือฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ พวกมันก็เป็นเพียงแต่ อ่าลูกแหล่งตีนมือของเวียดนามเหนือและจีนแดงเท่านั้นพี่น้องอำนาจอันแท้จริงบ่ได้อยู่นำโจรฝูงนี้ดอกพี่น้องพวกนี้เขาจูงขวไปขวเขาจูงซ้ายไปซ้ายมันมาพัฒนาชาติมันบ่ได้พัฒนาพี่น้องมันมาเป็นเครื่องมือให้เวียดนามเหนือหรือว่ามาเป็นเครื่องมือให้จีนแดงเพื่อเอาทรัพย์สมบัติของชาติไปเป็นของพวกมันเท่านั้นพี่น้องนี่แหละคือโจรปุ้นชาติดังนั้นบางคนเพิ่นมาเว้าอยู่นี่ดอนวิกคือบ่มาเว้าอยู่ในลาวพี่บ่จำเป็นเว้าในลาวดอกเว้าในสถานีดอนวิกนี่ก็สุดแล้วเปิดอยู่เมื่อใดก็เห็นแล้วล่ะบ่จำเป็นที่จะไปดอกยุคนี้มันยุคเจริญแล้วดังนั้นล่ะพี่น้องการด้อยค่าของเงินกีบล้วนแล้วแต่เป็นสีมือของพรรคและรัฐเป็นผู้กระทำพี่น้องเอ้ยเป็นผู้เฮ็ดเพราะว่าธนาคารพัฒนาแห่งเอเชียก็เคยได้เตือนมาแล้ว สาม สี่ ห้า ปีหลังเตือนมาแล้วว่าเศรษฐกิจลาวจะตกต่ำทางธนาคารโลกก็เช่นเดียวกันก็เตือนมาแล้วพี่น้องแล้วพวกเขาก็เตือนแล้วก็เว้าอีกพี่น้องก่อนที่มันจะสร้างรถไฟความไวสูงนะนะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขากระทำล้วนแล้วแต่จิบหายวายวอดพี่น้องเอ้ยเพราะคนพวกนี้มันมาแต่ถ้ำได้พี่น้องมันมาเฮียนภาษาฮึกหนาก้องกกไม้ในถ้ำนี้นะแล้วมันจะมาพัฒนาชาติได้วิธีใดพี่น้องดังนั้นหลักการพัฒนาชาติจะต้องได้ใส่คนที่มีความรู้ใส่คนที่มีคุณธรรมใส่คนที่มีใจศีลธรรมใส่คนที่เสียสละก่อนที่จะมาปกครองประเทศได้มันจะต้องมีหลายอย่างพี่น้องแต่พวกโจรชั่วนี่มันอำมหิตและมันจะมาคิดเพื่อชาติได้วิธีใดพี่น้องมันคิดเอาแต่มันพี่น้องมันเห็นแก่ตัวมันบ้าอำนาจบ้าระบอบโจรชั่วพี่น้องเอามาปกครองประเทศบ่มีความสะอาดบ่มีความโปร่งใสประชาชนเว้าบ่ได้ท้วงบ่ได้มันโกงแดกแดกจนอวสานของชาติเห็นบ่พี่น้องทุกวันนี้ประชาชนได้รับผลรับกรรมย้อนอย่างพี่น้องย้อนพวกมันเองพี่น้องเป็นผู้สร้างกรรมมันขี้ตัวพี่น้องขี้ตัวยามใดมันก็มันสลาดขี้ตัวยามใดมันก็บอกว่ามันสลาดมันซ่องใสแต่ทางในอันแท้จริงมันโง่พี่น้องพวกนี้มันโง่ที่สุดแหละคันมันบ่โง่มันว่าไปกินหมาน้ำแก้วแล้วโง่ดอกพี่น้องคันคนสลาดนี่มันจะฮู้ผิดฮู้ถูกชั่วดีมันจะฮู้ว่าอันใดมิตรอันใดศัตรูแต่พวกนี้เขายั่วมันแล้วมันเฮ็ดเบิดทุกอย่างมันยั่วให้ฆ่าคนชาติเดียวกันมันก็เฮ็ดพี่น้องมันฆ่าลาวด้วยกันเป็นหลายแสนนะพี่น้องเกือบล้านนะหลังจากพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้ามันเข้ามาปุ้นมันฟังความแจวนะมันฆ่าลาวด้วยกันแล้วมันมันเจริญบ่พี่น้องเจริญหลายบ่พี่น้องในปัจจุบันนี้เวรกรรมมีจริงพี่น้องเลยการกระทำสิ่งใดชั่วสิ่งชั่วจะตอบแทนการกระทำสิ่งดีๆสิ่งดีๆจะตอบแทนแต่โจรชั่วฝูงนี้สร้างแต่ความชั่ว พี่น้อง จะเพิ่งพาอาศัยพวกนี้บ่ได้อีกแล้ว พี่น้อง คนบ้าเข้ามาปกครองประเทศ จะบ่ได้อีกแล้ว มาถึงทางตันแบบนี้แหละพี่น้อง เข้าตีนจีนอย่างเดียวพี่น้อง เข้าตีนจีน เข้าตีนแกวอย่างเดียว อำนาจอันแท้จริง อำนาจของประชาชนคนในประเทศนี้จะบ่มีอีกแล้วล่ะพี่น้อง คนชั่วมาปกครองประเทศมันเห็นแก่ตัวจนว่าชาติดับวายจิบหาย วายวอดพี่น้อง เศรษฐกิจบ่มีบ่มีปัญหาพวกนี้จะบ่มีทางที่จะแก้ไขปัญหาของชาติได้หรอก จะแก้อย่างใดได้พี่น้อง มันเข้ามา สี่สิบแปด ปี มันบ่ได้พัฒนาคนพี่น้อง มันบ่ได้พัฒนาประชาชน มันบ่ได้เบิ่งอยู่ในสายตาของพวกมัน มันปล่อยตามมีตามเกิด มันบ่ได้คิดใส่ใจว่าจะสร้างประชาชนคนลาวให้ได้มีเวียกมีงาน คันพื้นฐานของประเทศบ่มีหยังเลยล่ะพี่น้อง ดังนั้นพี่น้อง มันจะบ่สามารถสร้างสาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองได้อีกต่อไปพี่น้องเอ้ย นอกจากพวกเราจะเอาประเทศเราคืน เราจึงจะแก้ไขปัญหาของชาติได้พี่น้อง แต่พวกชั่วนี่บ่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะพี่น้อง เบิดจบเท่านี้ มืดตึ๊บภาษาลาว คันว่ามืดตึ๊บ เหลียวบ่เห็นเสียละพี่น้อง แสงสว่างจะบ่มีอีกแล้ว